หลวงปู่ชอบฐานสโม พระอริยเจ้าผู้ทรงอภิญญาญาณ พระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านเป็นลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของพระอาจารย์มั่น ผู้ทรงความรู้ยิ่งในพระพุทธศาสนา หลวงปู่ชอบมีคุณสมบัติพิเศษหกอย่าง คือ หนึ่ง มีอิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ สอง มีทิพโสต มีหูทิพย์ สาม มีเจโตปริยญาณ รู้จักกำหนดใจผู้อื่น สี่ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ ห้า ทิพยจักขุญาณ คือตาทิพย์ และหก อาสวัคยญาณ รู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป หลวงปู่ชอบมีนิสัยโดดเดี่ยว เที่ยวธุดงค์ฝึกจิตอยู่ในป่า ไม่ชอบเกี่ยวข้องกับหมู่ชน เป็นผู้ที่มีความองอาจเด็ดเดี่ยวอดทนเป็นเลิศ ไม่กลัวความทุกข์ยากลำบาก เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย กล้าได้กล้าเสียในการปราบกิเลส